สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวรุณีลมจิริค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปียรัตน์ขันตีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกิติมานันทคุณพงศ์ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ
ว่าวจุฬา
วัตถุที่ใช้
ไม้
หนึ่งไม้ไผ่สอง
กระดาษ
กระดาษแก้วสามกาวสี่เชือก เหลาไม้ไผ่ใหญ่สองอัน ยาวหนึ่งเมตร ไม้ไผ่เล็กสามอัน ยาวหกสิบเอ็ดเซนติเมตร และเอากาวแปะกับไม้ไผ่ใหญ่ติดกับไผ่เล็ก ติดเสร็จแล้วเอากระดาษแก้วมาติดพวกเราขอกำลังใจ ให้ว่าวพวกเราขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ